ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสุการเนาะวันนี้ผมเองบ่าวสุการก็ มาตลาดคลองถมครับพี่น้อง มาตลาดคลองถมเนาะไอชมบรรยากาศก่อนครับพี่น้อง เป็นตลาดคลองถมห้วยทับทันของเราเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเริ่มเข้าตลาดแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเที่ยวตลาดด้วยกันกับบ่าวสังขารครับผม
สูงกว่าแม่แล้ว
อยู่หน้าตลาดก็ยังมีแผงลอตเตอรี่เนาะมีแผงลอตเตอรี่ไปอยากได้ก็มาเสือเด้อพี่น้อง หาโชคหาลาภกันไป <laughs> เอาผู้ใดได้เลขหยังก็มาซื้อเด้อครับก่อนเข้าตลาดเฮาก็มีแผงลอตเตอรี่สองแผงครับพี่น้อง
เออ
คนขายก็สวยกันครับให้มันหมาน ทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวพาเลาะในตลาดครับพี่น้องนี่เป็นอันนี้แผง ผักครับพี่น้อง ผักสดเนาะ ก็ราคาก็พอคุยกันได้ครับพี่น้องเนาะ ก็มีผักกะหล่ำ แล้วก็ กระแยงครับผักกระแยงหอม
บาทค่ะ
ผักกระแยงหอมแห้งแล้วว่ะ
หอมแห้งหอมทะลุจอเลย
ครับต่อหอมทะลุจอครับพี่น้องสนใจก็มาติดต่อได้เนาะอยู่คลองถมห้วยท่านครับผม เดี๋ยวพาเราข้างในครับ เอาร้านไป
ได้อะไร
นี่ครับกับเขาครับพี่น้อง
เอาเก่งบ่
เอาแล้วแต่ซื้อเดี๋ยวเลาะตลาดก่อน ครับพี่น้อง เอานี่ก็กับเขาเด้อ เป็นกับข้าวครับพี่น้องไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อได้เด้ออยู่ห้วยท่านครับ นี่ขนมครับพี่น้องขนม
ไหนค่ะ น้องจะเสียบด้วยจ้า
พูดว่าปลาทูก็มีครับปลาทู ปลาทูก็ราคาบ่แพงครับพี่น้อง25 บาท25 บาทอร่อยมากปลาได้2โตก็25 บาทครับ ตัวนี้ของดีก็35 บาทครับพี่น้อง
ตัวสามฝาเฮือนครับ
ตัวสำปาเฮือนแล้วว่าเนื้อแน่น เข้าติดต่อได้ครับตัวนี้40 บาทครับ การขายก็ขายตามราคาเนาะตามเนื้อปลาครับพี่น้อง เนื้อปลาแน่นก็ ราคาสูงแน่เนาะครับผม <laughs> เอาสนใจก็ติดต่อได้ครับห้วยท่านเฮาตลาดคลองถมครับ ครับเขาไปอยากได้กับมาเด้อ นี่ครับพี่น้องเอาให้ชมเนาะให้ชม ครับพี่น้องเฮาครับ ยำแหนมครับพี่น้องยำแหนมสุดแซ่บ ราคากับบ่สูงครับพี่น้องกินได้ครับ ยำแหนมในราคาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องก็มีน้ำ นี่ครับ เนาะ ให้เบิ่งราคาเนาะสนใจก็ มาห้วยท่านเฮาครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาอยู่บ้านไกลเนาะนี่ข้าวปุ้นก็มีขายครับพี่น้องข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นเนาะ อันนี้ขายจังโลเนาะ2 โลขายโลเท่าไหร่ครับ20 บาทเนาะนี่2 โลโล20กับ4 บาทเนาะต่อถาดหนึ่งเนาะครับสนใจก็เอาไปเช็ดได้ครับ มาห้วยท่านเฮาครับพี่น้องครับมีกับข้าวหลายอย่าง วันนี้ครับ นะ <laughs> เอา กับปลาส้มตลาดครับ <laughs> ปลาส้มตลาดมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานกับปลาส้มตลาดครับพี่น้องนี่ครับ ข้าวบ้านๆ เฮาเนาะ เอาแซ่บๆ ครับผม นะ เลาะตลาดนี่เป็น พี่น้อง ผักสดเนาะ ถั่วบักพริก อ้าว เลาะกันเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ นี่ลูกชิ้นครับ เป็นร้านลูกชิ้นพี่น้องเฮา เอา อยากกินก็มาเด้อ ห้วยทันเนาะ คลองถมครับพี่น้อง นี่ปลาเผาครับพี่น้อง ปลาเผาก็มี มาหาซื้อได้ ตลาดคลองถมห้วยทันเนาะครับพี่น้อง ราคาก็บ่แพงเนาะ เพิ่นก็ติดราคาเรียบร้อยครับ แต่ละโตเนาะ แต่ละโตติดราคาเรียบร้อยครับพี่น้อง ห้วยทันเฮา แซ่บๆ แล้วปรุงรสสุดยอดเลยครับพี่น้อง ผมเคยซื้อไปกินเรียบร้อย น้ำจิ้มอร่อย รสเด็ด แซ่บเนาะ เฮามาซื้อได้ครับพี่น้อง กับข้าวตอนแลงครับ บ่ต้องเฮ็ดดอกอยู่บ้าน เฮาก็แล่นมาห้วยเลยครับพี่น้องครับ ห้วยทันเฮา ลาบก็มี ปลาทูก็มีครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปเนาะ พาชมตลาดครับพี่น้อง นี่ขายแมงครับพี่น้องครับ มีดักแด้ มีดักแด้ มีจิ้งหรีดครับพี่น้องครับ ราคาก็มาถามแม่ค้าครับพี่น้อง แล้วตอนนี้เพิ่นกำลังทอดอยู่ครับ โอ้ ทอดแบบสดๆ เลยเนาะ สุดยอดแฮง แบบกินแบบสดๆ เลยครับพี่น้อง ทอดแล้วก็ใส่จานวางขายเลยครับ ครับพี่น้อง นี่ทอดมาสดๆ เลยเนาะ จานละเท่าไหร่ครับเนี่ย จานละเท่าไหร่
20 จ้า
จานละ 20 เนาะ ครับผม เฮาก็มาซื้อได้เนาะ มาเที่ยวตลาดคลองถม เฮาก็แวะมาซื้อกับข้าวกับน้ำได้เนาะ ห้วยทันเนาะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งตลาดคลองถมห้วยทันเฮาเนาะ อย่าลืมเด้อ ติดตามแนบช่องบ่าวเชียงคานครับผม <laughs> เอา พาเลาะ พาเลาะนี่ก็เป็นผักสดครับพี่น้อง ติดราคาเรียบร้อย เราก็ดูก่อนซื้อ คุยกับพ่อค้าได้ พ่อค้าคนหล่อ
สวัสดีครับ
บ่าวเชียงคานครับผม บ่าวเชียงคานเนาะ คนห้วยทันเฮานี่แหละ
ครับผม
ช่องบ่าวเชียงคาน
อ๋อ บ่าว
มื้อนี้ก็เลยว่ามาโฆษณาในอันนี้ห้วยเฮาแน่
ครับ
แล้วไปหลายหม่องจดเหย้าแล้ว <laughs> ก็เลยว่ามาอันนี้มาโฆษณาห้วยเฮาแน่ เพราะคนฮู้จักนะ คนติดตามก็พอสมควรนะครับผม
ครับ
20,000 กว่าเนาะ
ฝากกดไลค์ ก็เลยกดติดตามแน่
ครับผม ก็ได้เบิ่ง เพราะเขาแถวบ้านแถวใกล้เคียงเขามาเขาจะได้แวะมาเล่นเนาะ
ครับ
ครับผม หรือมาหาซื้อกับข้าวกับน้ำ โอ้ นี่เป็นผักสดครับพี่น้อง นี่เป็นระบบการขายรองเท้า ก็เฮาก็มาคุยราคากันกับพ่อค้าได้เนาะ พ่อค้าคนหล่อครับพี่น้อง
สบาย
ฮะ อยากได้แล้วเนาะ
ฝากร้านนะครับ
เอาดิ มันมีเงินซื้อ <laughs> เอา ตอนนี้ก็ ฮะ
อำเภอใด
ก็ลองดิ
ทุกนัดครับ ทุกนัด
เออ
ร้อยครับ
ใหญ่โพด แต่ว่าใส่เราต้องอยู่บ้านดิ